สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่บีอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เฮงสตอรี่นะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะแม่บีพาเพื่อนๆมาชม บอนอโลคาเซียโอกินาวานะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะที่มีหน่อต้นลูกนะคะ พร้อมที่จะทำการแยกแล้วนะคะ แยกหน่อแล้วนะคะ แยกหน่อนะคะ มาดูความสวยงามก่อน ใบ นี่เลย อายุบอนโอกินาวาต้นนี้ก็จะประมาณปีกว่าๆนะคะเพื่อนปีกว่าๆนะคะ เป็นต้นแม่ที่ไม่หลุดด่างเลยนะคะ ไม่หลุดด่างขนาดใบที่เขาเขียวใบเขียวนะคะ ยังมีแต้มด่างนะคะ นี่เป็นแม่พันธุ์ชั้นดีเลย นะคะ ยังติดด่างมา ติดด่างทุกใบเลยนะคะ นี่ รากดีนะคะรากเดินดีดีมากนะคะ นี่กำลังจะแยกน้องออกแล้วนะคะ มาดูหลังใบนะคะ น้องสมบูรณ์นะคะ ใบสวยนะคะ ไม่มีตำหนิเลย นะคะ หน่อก็จะมีทั้งหน่อใหญ่หน่อเล็กนะคะเพื่อนๆหน่อใหญ่หน่อเล็ก แล้วก็รากเขาเดินดีมากเลยนะคะ เดินดีมากลายก็จะประมาณด่างประมาณนี้ด่างฮาร์ฟด่างฮาร์ฟเลยต้นนี้อวบๆทั้งนั้นเลยถ้าจากหน่อต้นนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะเพื่อนๆเอาไปตั้งแม่ได้เลยนะคะต้นนี้ ตั้งแม่ได้เลยใหญ่ ใหญ่จะแซงต้นแม่แล้วนะคะต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเขาเลยแล้วก็ จะมีเป็นไซส์เล็กก็มีไซส์เล็กก็มีนะคะแต่ว่าด่างสวยมากต้นเล็กก็จะด่างประมาณนี้ Okinawa silver Okinawa silver นะคะ เดี๋ยว เรามาดูตอนแยกน้องๆเสร็จแล้วจะได้กี่ต้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอชมนะคะ นี่นะต้นแม่นะคะเพื่อนๆที่แยกแล้วนะคะก็จะ เป็นฟอร์มใบประมาณนี้นะคะ1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบ6ใบนะคะแล้วก็จะมี เง่า ติดแล้วก็มีตาหน่อกำลังงอกนะคะ รากดีเดี๋ยวเอาไปปลูกต่อไปนะคะต้นแม่เขา นี่ มาดูต้นลูกนะคะต้นลูกต้นหน่อที่แยกนะคะ มีเรามานับกันนะคะว่าจะได้กี่ต้น1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ ต้นที่8 9มี9ต้นกับอีกไข่1ใบนะคะ9ต้นกับไข่1ใบ เดี๋ยวเราจะ แช่น้ำยาบำรุงรากก่อนนะคะแม่บี แช่ไว้ก่อนแล้วก็จะเอาไปปลูกลงดินนะคะ นี่ ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ที่สุดนะคะ มาดู รากดีมากๆเลยนะคะรากดีมาก ต้นอวบมากๆเลยนะคะ ต้นอวบมาก นี่เลยแช่เขานะคะบำรุงรากเขาก่อนนะคะ แช่น้ำวิเศษก่อน แช่น้ำวิเศษเขาไว้ก่อน นี่เลย โอ้ย แช่ไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะตอนลงกระถางนะคะ นี่ ดินที่สวนเราใช้เด้อนี่เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆทุกคน กำลังคนดินอยู่เลย อันนี้คืออย่างไร ไตโคเดอร์มาแก้อะไรนะ เชื้อราในดิน กันรากเน่าแก้เชื้อราในดิน เดี๋ยวจะพาดู ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเป็นบอนโอกินาวาที่เป็นไม้หน่อที่แยกออกจากต้นแม่นะคะที่เรา อบชำนะคะ 7-14 วันนะคะน้องก็ จะ2 อาทิตย์กว่าแล้วนะคะคือระบบรากนะคะแล้วก็การปรับ น้องๆจะปรับตัวเข้ากับสภาพดินได้ดีมากแล้วนะคะมีการแทงหน่อนะเดี๋ยวเรามาดูต้นเล็กนะคะมีการแทงหลอดใหม่นะคะกำลังจะกางแล้วนะคะแสดงว่าระบบรากของน้องนะคะคือใช้ได้แล้วนะคะ พร้อมเผชิญโลกกว้างแล้วนะคะ ต้นนี้น้องมี2ใบ3ใบนะคะ แต่ต้นใบนี้น้องเผือกเนาะ น้องเผือกอาจจะได้ตัดทิ้งเนาะ นี่นะคะ สามารถที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้แล้วนะคะ ตอนนี้ แม่บีก็ได้ทั้งหมด9ต้นนะคะ9ต้นนั้นก็แบ่งปันมีแบ่งปันเพื่อนๆไปแล้วบ้างแล้วนะคะ ก็จะเหลือด้วยกัน1กระถาง2กระถาง2กระถาง3กระถาง4กระถาง ไล่ลำดับเลยแล้วกันเนาะ ลำดับต้นแรกนะคะ จะเป็นไม้หน่อที่เป็นฟอร์มตั้งแม่นะคะ ทุกคนเป็นฟอร์มตั้งแม่นะคะ น้องมี4ใบ มาดูความสวยของน้องกันนะคะ น้องมี4ใบนะคะ บอนโอกินาวานะคะ เป็นบอนที่แข็งแรงนะคะ เป็นบอนที่แข็งแรงแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ ก้านของเขาจะแข็ง แรงดีนะคะ มีเอกลักษณ์ในตัวนะคะ นี่ โคนอวบนะคะ ต้นอวบ เพราะว่าด้วยความที่เป็นไม้หน่อนะคะ แล้วก็จะมีต้นมีใบนี้ผลัดใบไป ตามธรรมชาติของต้นไม้นะคะ ใบก้านล่าสุดไม่ใช่สี แรกสุดนะคะ ถ้ามีการแทงหลอดใหม่นะคะ ใบล่าสุดของน้องก็จะผลัดใบไป ผลัดใบเพื่อการเติบโตนะคะ นี่น้องก็จะผลัดใบนะคะ ฟอร์มนี้เลยนะคะ ใคร แม่บีก็แบ่งปันนะคะ ส่วนใครที่อยากจะ เอาไปปลูกที่บ้านนะคะ สวยๆนะคะ ปลูกที่บ้านไว้นะคะ ก็แบ่งปันนะคะ ถามกันเข้ามาได้นะคะ เป็นฟอร์มตั้งแม่นะคะ ถ้าขายกันก็อยู่ที่ 9,500 นะคะ ต้นนี้ 9,500 เนาะ นี่นะคะ ต้นที่2ก็จะเป็น2ใบอย่างนี้นะคะ2ใบ ต้นนี้ฟอร์มสวยนะคะ ฟอร์มสวย นี่คือใบล่าสุดของน้องจะเป็นด่างฮาร์ปอย่างนี้ สวยเลยนะคะ ต้นนี้ดูประมาณนี้เลย ต้นนี้ก็ 4,900 นะคะ 4,900 แบ่งปันได้แล้วนะคะ น้องแข็งแรงดี แล้วก็จะมีฟอร์มนี้นะคะ2ใบ2ใบนะคะ 4,500 นะคะ กระถางนี้ แล้วก็จะมีน้องเล็กสุดนะคะ น้องเล็กสุด 4,000 นะคะ น้องเล็กสุด นี่เลย ด่างทหารเลยค่ะทุกคน นี่หลอดใหม่ของน้องนะคะ สวยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ดูได้ชมความสวยงามนะคะ ของบอนโอกินาวาแล้วก็ วิธีการแยกหน่อของต้นบอนโอกินาวา แล้วนะคะ ที่สวนของเรานะคะ แล้วก็จะมีต้นที่เอาลงกระถางแล้วก็ผ่านการอบนะคะ เพื่อ ให้น้องเขาฟื้นตัวเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ จะลากเร่งระบบรากเขานะคะ ให้ฟื้นตัวไว เดินรากดีนะคะ การอบนี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ นี่เลย ก็ ตอนนี้มีอยู่4กระถางนะคะ ที่จะสามารถแบ่งปันเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะคะ ในบอนโอกินาวาแล้วก็ไม้ด่างนะคะ ไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับอะไรเงี้ยเนาะชื่นชอบ เหมือนกับแม่บีนะคะ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ นี่แอบมีฟาโลก็ กำลัง มีไหล เต็มเลยนะคะ นี่ฟาโลนะคะเดี๋ยว คลิป เดี๋ยวมาเจอกันสักคลิปนะคะกับฟาโลนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน คลิปหน้าติดตามไว้เลยนะคะว่าแม่บีจะ มาเจอเพื่อนๆในคลิปอะไรนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่เข้ามาชมไม้สวยๆนะคะ ที่สวนของเราในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เฮงเฮงสตอรี่ ได้ทำคลิป เกี่ยวกับต้นไม้สวยๆในสวนของเราให้ได้ชมอีกนะคะ เดี๋ยวขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ